ตำไทยนะครับ ใครเห็นแล้วนะทุกคนใครเคยเห็นแล้วใครอยู่ในกลุ่มเฟซใครเห็นในช่อง YouTube แล้วในส่วนของรัฐบาลไทยจะอธิบายให้ฟังนิดนึงใครใครเห็นหลับพี่น้อง มีบ่ มีไหมเอ่ย หรือใครยังไม่เห็น เอาทุกคนพิมพ์หน่อยใครได้เห็นนะถ้าเห็นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับเหลือ ก็จะได้ให้ มีไหมเนาะอ่ะทุกคนพิมพ์ตำไทย หรือว่ามันหลุดแล้วนะสัญญาณ ไม่เห็นคอมเมนต์ ไหนค่าคืออะไรเนาะ <laughs> ใคร ตำไทยนะครับโอเคเห็นแล้วอ่ะตำไทยนะครับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับก่อนพาจวด นะตำไทยนะ ต้องพูดส่งไลน์ไป อ่ะ อะไรเนาะ อะไรครับคุณบุญรุ่งโรจน์ <laughs> คือเรียกอะไร ตามมาในกลุ่มไลน์ อ๋อ เห็นในกลุ่มไลน์เห็นบ่อ่ะตำไทยนะครับ มีความเป็นไปได้นะครับบนไปล่างล่างมาบน ในเมื่อพี่น้อง แม้แต่คนสิเว้าอยู่นี่นะครับ ก็เล่นทุกตัวไปกับบนล่าง เฮาบ่ฮู้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดแต่ตัวเด่นเนี่ย นะมันมีอยู่สอง สองทางนะที่มันจะ เป็นไปได้ที่มันจะจะไหล นะครับนะที่มันจะ ที่จะจะไหลนะนะ ก็คือสองตัวนะครับโอเคเห็นหมดแล้วเนาะ นะมักบ่พี่น้องชอบบ่ ชอบไหมนะนะลองเอาไปพิจารณา มื้อนี้นะครับมีโอกาส นำน้ำปลาร้าก่อนผ้าจวดมาขอพรกับ แม่ฮันนี่นะครับพี่น้อง
อ่อนผ้าจวดด้วยแม่อันนี้สีอีสานจ้ะ ได้ตำสมให้กินนะจ้า
เปียเปียงให้ปังเด้อแม่เด้อขอให้เฮงปังขายดีเด้
เฮงๆปังๆขายดีขายหมดทุกมือได้เนาะ
อจ้า
ให้ไปส่งร้านใดก็บ่มีอุปสรรคให้เขารับสู่รับเพลงของเขาเป็นคนแรกจ้ามื้อนี้แม่ฮันนี่สีอีสานเป็นที่พึ่งของเฮาขอโชคขอลาภกลับบ้านโชคลาภก็คือสามตัวบนสองตัวล่างสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮงๆปังๆได้แม่เด้อขายดีขายหมดมื้อนี้สิอัญเชิญแม่ฮันนี่จับไปกับอีหลาได้บัดนี้คนเข้าไป
แม่นค่ะ
จับเอา ขึ้นลงไป อ่าห้าเป็นหาซีก็ได้อายุแม่นี่เอาว่าเลี้ยงก่อน
อ่า เอ อไว้ก่อน
เลี้ยงเลี้ยงหาซีหรือหหนึ่ง
อ่า อ้าว
ห้าหนึ่งสี่ด้วยภาษาเรา
อืม
ถูกมาขอโทษกันนะ ห้าหนึ่งสี่มา
โอ้ย
ห้าสาม
ห้าสาม
อุบัติเหตุปีสามห้าได้
ห้าสามอืม
ห้าเก้าเอาเล็กล่างมา เล็กล่าง
อีกสองตัว ห้าสามเก้า
เจ็ด
เจ็ด อ่ะอีกตัวหนึ่ง
เพิ่นมาแล้วพ่อ
อืมหกศูนย์เอา
ว้าว เบิ้ล
เบิ้ลเจ็ดเจ็ดขนหัวลูกเลยดันทะเบียนรถเลยนี่
เนาะ
เออ นี่เด้อพี่น้องนะวันนี้มีโอกาสมาขอโชค ขอลาภจากแม่ฮันนี่นะครับ ไปตามนี้นะ ขอเฮงเฮงรวยๆปังปัง ครบหมดแล้วเนาะไม่ว่า ตำไทยนะครับ ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสก่อนพาจวดเนี่ยนะ ก็เห็นกันแล้วนะครับก็ ลองเอาไปพิจารณา
เอาเลยครับสิบหกมิถุนาครับรอบที่แล้วยินดีด้วยนะครับ มันมาทั้งเหนือมาทั้งใต้สิบหกมิถุนายนนะครับรอบนี้ขนมไทยออกวันจันทร์ผมก็แบ่งปันให้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่สองมิถุนาบอกแล้วไม่ต้องลีลาถึงเวลาผมก็แบ่งปันอยู่ที่ว่าพี่จะมีดวงมีบุญสัมพันธ์ร่วมกับผม นี่ครับสิบหกมิถุนารอบนี้ผมฟันสามนะครับ สามสี่ สามหก สามแปด แข่นแข่นสามห้าและสามสองมักหลายมักแห่งมักสามสองครับส่วนสามโตที่ผมให้ไว้หางหนึ่งก็คือสามหกสี่ผมถึงบอกไงพี่ไม่มีความอะไรบังเอิญในโลกเมื่อวานจุดธูปเบิกเนตรได้สามสี่หก อะไรจะอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นครับ ขนมไทยรอบนี้ผมให้สาม สามหกสี่เม็ดเดียวพี่ แล้วเมื่อวานใครดูไลฟ์สดนะพี่จะเห็นเลยว่าผมจุดธูปด้วยตัวเดียวกันเออ สี่สามหกครับ ไม่มีความบังเอิญในโลก แล้วก็ตรงกันด้วย ส่วนบางคนถามว่าไม่เอกยำไหนที่ลงใบขาวให้ เมื่อนี่แหละครับเดี๋ยวผมสิลงใบขาวให้นะครับรอบที่แล้วก็เฉียดไปตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าฟันห้าแล้วก็มามืดสองบางคนก็ได้สามตัวยินดีนะครับส่วนใบขาวรอบนี้ครับพี่ สองสามแปดนะครับแบ่งปันให้ตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนครับสองสามแปด สองสาม สองแปด สามแปดมักหลายมักแหงมักสองสามสามสองเลยนะครับพี่พี่เออ นี่แหละแบ่งปันให้แล้วไม่ต้องไปกดเอาเข้าบ้านให้มันเสียเวลาใจแลกใจแค่นั้นพอกดไลค์กดแชร์ให้ไม่อีกที่ผมฝันเมื่อคืนน่ะฝันว่ากองสลากมันออกน่ะ ฝันว่ากองสลากอะมันออกมันออกเลขนี้พี่เอาลอตเตอรี่ให้ดูเลย ฝันแปลกอะฝันเห็นสองตัวนะ ฝันฝันว่าปู่มาบอกแต่ไม่รู้นะไม่ทุกไม่งมงายนะมาก็มา หรือไม่มาก็ได้นะแต่ถ้าฝันนะฝันแม่นนะ เคยพาพี่ๆแตก เลขท้ายสามตัวตรงนะรอบนั้นปู่มาบอกสามหกหกสามสี่มันออกรอบไหนไม่รู้อ่ะถูกกันเยอะเลย ให้หกสามสี่แล้วมันบอกเลขมันไปออกเลขสามท้ายอ่ะ เลขตัวนี้ครับ ฝันว่ากองสลากออกเลขตัวนี้ ฝันว่ากองสลากออกเลขตัวนี้ครับแล้วรอบนี้ซื้อซื้อแค่นี้แหละ ไม่ได้ซื้อหลาย ขอให้โชคดีนะครับขอให้รับทรัพย์ โชคดีนะขอให้เฮง